นี่ ครับ อืม งามงามพี่น้อง ผมเลือกเอางาม ย่างสวยเลย สวัสดีครับ ทาทา channel พ่อพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินตำหมึกกระดองไส้พอดีครับเลยพี่น้องซ้ำนี่แหละเอามาลวกมันแฟบลง <laughs> โอ้พี่น้อง เป็นวันหลายครับกองไหม กินยากกันเนาะแบบมีอัน ข้อไก่ย่างไม่ละสิบบาทพร้อมแล้วก็แคบหมู แล้วก็นี่มาได้มาแล้วรากหอมชูบักใหญ่เลย โคนโงนเดียวเลยนี่พี่น้อง อันนี้โงนเดียวเลยเด้อเนี่ย โงนเดียวเลย อ่ะ โงนนี่สี่สิบบาทมันโลละร้อยนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เกือบเครื่องโลไปแล้วนะมาแซ่บๆกันพี่น้องมาลุยเลย เดี๋ยวแมงวันจะกินเบิดก่อนโอ้ก็ส่งมืดๆเดี๋ยวพี่น้อง มืดบ่ ใช่พิษมองแล้วบัดเนาะ อืม อืมอืม แซ่บเสยก่อนพี่น้องมา แซ่บกัน ตายแล้วแบบ แม่งวัน มะกาดดอก เนี่ยดิส จัดเป็นตัวเลย อือแซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ย โอ้สดเอาเลย นี่ เป่งเลย อือหือ น่าแตก อืม เรียกขัวมันกินซะบ่แมงวันเนี่ย วายพี่น้องเอ๋ย นวดนวด นวดหมึกกระดอง นะ เจือดไปเลย ว่า ฝูงบินต่ำ จังมือ สดเป็น <coughs> สดเป็นโตได้พี่น้อง นี่ กาด อืม งามงามพี่น้อง ผมเลือกเอางาม ยางสวยเลย งามเถอะ เฮ้ยพ่อแม่ไอ้มึงวัน โอ้หันไปผิดทางเด้อกล้อง ไม่ละสิบบาทพี่น้องเอ้ย บักง่ายเลย ข้อไก่มันสิมีโค้งมันพร้อมโค้งก็ติดติดมันติดหยังนะ ไก่แดง อืม ครับ นี่เจ้าของห้ามหมอ <laughs> ผมกินบัดกุยาง พิษโลกทั้งนั้นเลย อันนี้ก็คอเลสเตอรอลสูง ปลาหมึก ไก่กับพิษเก่า ต้องสิกินอีหยัง แม่นบ่พี่น้อง นี่ ปลาหมึก ไป ปลาหมึกมันก็บ่สดปานใดเด้พี่น้อง ซื้อปลาหมึกอันนี้ หาสดยาก หมึกกระดองน้อยๆ นอกจากเห็นเป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ ตัวใหญ่ๆ หนวดใหญ่ๆอ่ะ นั่นยำเบิดเปิ้น อันนี้เอามาต้มแล้วลวกแน่เละปั๊บ จับไปใส่กับอะไร อืมตัวนี้ก็แน่นอยู่ อืม งามเลย พ่อลูกพี่เด้อ นี่บ่แม่ค้าขายของ ขายดิบขายดีบ่ได้อยู่ได้เศร้าไล่แมงวัน เบิดแล้วพี่น้อง ผมสั่งไงอ่ะ สั่งเอียงก่อนพี่น้อง อาเปาอาเปาไหม หูหมูเสวยเออ สั่งหูหมูเสวยสองมือสามมือตั้งแต่มาหอดนี่ ผลิตอยู่ประเทศใด ก็จะมาย่ำกินเห็นเป็น พี่น้องกินในคลิปก็เป็นจะแซ่บ มาลองมึงกันนะ หูหมูเสวย ตัวนี้ผมบอกกินมันหรอกพี่น้องมันเละ ปล่อยมันลอยอยู่ในน้ำไปแล้ว มันกินไก่อยู่ มันเข่ากันนะ เข่าห้าบาทเอ้ย จอดเข่ามันบ่เดินเนี่ยมันวันก็ได้โอ้ย ปวดโพดแท้ อืม โอ้ ตายป่ะกูอ่ะ มึงเด้อมึงเด้อ ที่ขวางกินเนี่ยแมงวัน บ่อยมันหยาดนะมันหยาดบ่อยแมงวัน <laughs> มันจะมาหลายกว่าเก่า โอ้ยพี่น้อง หมดแล้ว พอละ วันหัวเขียวทำได้เลยเนี่ย เอา กำนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมื่อนคัน หมูนี่คันหูเสวยหูหมูเสวยมากผมก็จะเฮ็ดมืออื่นยำ นึกกินกับน้ำจิ้มกันแล้ว โอเคครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะครับเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ